สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Me and My Hands วันนี้ได้ไอเดียจากถักเปียค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่โบสีขาวค่ะ ขนาด หกสิบ เซนติเมตร ตัวนี้เราจะทำโบสี่แฉก เริ่มต้นเลยนะคะ จับขวาขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้หางยาวลงมาประมาณ สาม นิ้ว แล้วก็พับซ้ายวนไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ทบมาด้านหน้าอีกหนึ่งรอบ แบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วจับแบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็เช็คหางให้เท่ากัน แล้วก็แม็กค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว อันที่สองจะเป็นตัวสีฟ้าค่ะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าลายจุดนะคะ หรือสีฟ้าพื้นแล้วแต่คุณเลือกค่ะ ตัดออกมา หกสิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่ง ตัวนี้อย่าใช้มือฉีกนะคะ เผื่อมันจะไม่เท่ากัน พยายามใช้กรรไกรตัดเอาค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆให้ครบเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เริ่มเลยค่ะ พับขวาแบบนี้นะคะ ปล่อยให้หางยาวประมาณ สามสี่ นิ้วได้ค่ะ ซ้ายแล้วก็วนไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ทบมาด้านหน้าเป็นสี่แฉก หางยาวได้ประมาณนี้นะคะ สามสี่ นิ้วได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นเล็กไม่กวนสายตา ยังไงเราต้องไปวางกับสีขาวอยู่แล้ว ยาวได้ค่ะ แล้วก็แม็กค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามค่ะ ตัวนี้จะยากขึ้นมานิดนึง ใช้ความยาว สามสิบ เซนติเมตร เป็นสีชมพู ผ่าครึ่งเหมือนเดิมค่ะ ใช้กรรไกรตัดเอานะคะ ตัวนี้จะเล็กหน่อยค่ะ จะทำโบขนาดเล็ก สีชมพูเส้นเล็กจะเอาไว้ผูกขนมด้านล่างค่ะ เอาละค่ะ พับขวานะคะ เสร็จแล้วก็เหลือหางไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว ซ้าย ขวาด้านล่าง แล้วก็ทบมาด้านหน้าค่ะ หลังจากนั้นก็จับหางให้เท่ากัน ตัวนี้จะเล็กหน่อย ระวังหน่อยนะคะ เผื่อจะหลุดมือ ค่ะ จับให้หางยาวเท่ากัน หางจะอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว ออกมาประมาณนี้ก็แม็กเลยค่ะ ทำสองอันนะคะ โบทั้งสามสี มาเริ่มที่ขนมกันค่ะ ตัวนี้จับขนมเมโลขึ้นมาแล้วก็จับด้านล่างให้เหลือหนึ่งชิ้น แล้วก็เอาเทปใสพันแบบนี้ค่ะ ทำอันที่สองเหมือนกันค่ะ เอาสีขาวขึ้น แล้วก็จับขนมชิ้นด้านล่างสุด จับมุมจีบเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาเทปใสพันให้ออกมาหน้าตาเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ คล้ายๆหางเปีย หลังจากนั้นเราจะใช้สีชมพูอันเล็กเนี่ยค่ะ ตัวโบเนี้ย ยาวที่ประมาณ สิบห้า เซนติเมตรต่ออันนะคะ ตัดครึ่งออกมาแบบนี้อีกทีหนึ่งจะเห็นเส้นเล็กๆนะคะ ขนาดจะเล็กกว่าตัวโบเองนะคะ เราจะมามัดตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆมัดจะเล็กหน่อยนะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะ จะไปมัดตรงขนมด้านล่างให้ดูเหมือนกับเด็กผูกเปียด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ มัดให้แน่นค่ะ เดี๋ยวอีกอันเราจะทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จัดโบนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลังกันอีกที ใช้ริบบิ้นสีชมพูที่เตรียมไว้มัดเลยค่ะ มัดเหมือนกับอันแรกนะคะ แล้วก็ผูกให้แน่น หลังจากนั้นก็มาผูกตัวปลายขนมให้ดูเหมือนโบของเปียถักผมค่ะ ไอเดียก็มาจากตรงนั้นนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมค่ะ สีขาวสองอันนี้กับสีฟ้าสองอันที่เป็นโบ เราจะมาทำให้มันติดกันโดยการใช้กาวสองหน้าแปะแบบนี้ค่ะ แปะให้แน่น แล้วก็เดี๋ยวจะเอาสีฟ้าลงไปแปะค่ะ สีขาวเป็นฐานนะคะ แกะไม่ยากค่ะ กาวสองหน้าใช้มือแกะก็ได้ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ดึง หลังจากนั้นก็ใช้โบสีฟ้าลายจุดแปะลงไปให้แน่นเลยค่ะ แบบนี้เลย จะได้สองอันแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาริบบิ้นสีขาวที่เตรียมไว้จะเป็นตัวที่เอาไว้คล้องคอยาว เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ประมาณนี้ เราจะแปะไปด้านหลังของขนม เข้ามาประมาณ หนึ่ง นิ้วครึ่งถึง สอง นิ้วค่ะ แล้วก็ใช้เทปใสสองอันแปะเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมจับให้แน่ใจว่ามันหันไปทางทิศเดียวกันนะคะ ตัวริบบิ้น หลังจากนั้นอีกอันนึงค่ะ เอาเทปใสสองอันแปะเหมือนกันค่ะ แปะให้แน่นนะคะ แบบนี้นะคะ แปะให้แน่นไว้นะคะ เผื่อมันหลุดระหว่างให้เขาจะลำบาก หลังจากนั้นเราก็เอาตัวริบบิ้นที่เราเตรียมเอาไว้แปะลงไปค่ะ แปะบริเวณสีขาวใกล้กับสีชมพูนะคะ มันจะน่ารักมากเลยค่ะ มันจะเป็นสีชมพูขาวน่ารักดีค่ะ นี่ล่ะค่ะ ชมพูขาวฟ้าดูน่ารักเข้ากันดีจังเลยค่ะ แกะเทปแล้วก็แปะอีกด้านหนึ่ง เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ง่ายมากเลย ได้ไอเดียมาจากถักเปียค่ะ น่ารักนะคะ ใครได้รับก็ชอบค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ